ครับเดี๋ยวดูหลังครับเริ่มขึ้นครับผมจิตรศิลป์ ก็ยังเน้นตัวหลักอยู่ครับผม จิตรพัฒน์ ศิวัฒน์ เปิดเข้ามาเข้าทางจิตรพัฒน์อีกทีหนึ่ง บอลไปทางด้านซ้ายที่ศิวัฒน์ จับบอลห่างไปหน่อยครับแบบนี้สุภวิทย์สุภวิทย์มาตักยิงมาได้สุวิทย์สุวิทย์ที่มาโอ้แม่ครับตรงนี้ได้ฟาวล์ครับผมแม่ครับผม การครับวันนี้ได้โดนบ้างลูกนี้รับเข้าซองสบายครับผม ออกบอลสั้นมาที่จิตรพัฒน์ เปิดได้ขวาครับให้กับทางภาคภูมิ ภาคภูมิเจอกับการได้ใหญ่กว่าบางกว่าเบียดทิ้งออกไป
ตัวใหญ่กว่า
เป็นลูกกันนะครับทางภาคภูมิ ชนะสอน
เอาหาลูกบอลไม่เจอลูกบอลอยู่ไหน
เป็นทางการจะได้เส้นกลางเข้ามาของทางพิพัฒนา เปิดยาวขึ้นไป บอลนั้นขวายังไม่ไม่ทันแล้วครับตรงนี้หมายเลขหก ของทางพัฒนพล
สไลด์ได้สวยมาก
ศรีวัฒน์ การจิตรพัฒน์เข้าซ้ายอาซัดกัดรับกับเพาะแม่ตรงนี้เข้าทางภาคภูมิเข้าตรงนี้
ใครยิงนะใครยิงนะ
แม็กยิง
มีการเรียกค่าเสียหายกันเกิดขึ้นค่ะ
สุภวิทย์แหม่ไล่มาตรงนี้ครับผมบอลออกไปทางว่าภูมิด้านขวา
สามศูนย์ค่ะแม่พี่เหนือ
เทมาที่จิตรพัฒน์ จิตรพัฒน์มาที่หมายเลขเจ็ด ศรีวัฒน์
โอ้ย
แต่ฟ้าครับ
น้องเบอร์แปดอะน่ารักเนาะ โอ้ย
วิ่งไปไหนเป้ย
ลูกเอกลูกเอก
เอ้ย
รักแล้วหลุดนะรักอย่าหลุดอย่าหลุด
บอลมาที่ครับที่ภาคภูมิ
เออยืนดีรัก
เชิญขึ้นมาทางด้านซ้ายที่จิตรพัฒน์
ไม่หลุดไม่อะไรโอเคแล้ว เนี่ยมันก็ข้างกลางใช่ไหมอ่าสวย
ศิวัฒน์ไปที่ภาคภูมิทีนึง แต่ยังช่วยได้ดีครับพัฒนพล
เออใช่เออ ต้องสลับสลับเปลี่ยน ไปได้
เดินลูกดีครับไม่กับภาคภูมิไม่รู้กันครับผม
เดี๋ยวคนเดียวออโต้
สุภวิทย์แม่จะดึงไม่ผ่านชนะสอน
แค่ทางดีแค่นั้นพอจับทาง
ครับ นี่นะครับเป็นลูก set piece ครับของพิพัฒนาต้องมานั่งลุ้นลูก set piece ครับผมของทางการยิงเข้าขวาเป็นต่อมาลูกนี้เป็นประตูครับแม่ผมตีตื้นขึ้นมาครับเป็นหนึ่งต่อสองครับผม
โอ้สามเหลี่ยมมันไม่ได้หรอก
สามแล้วครับผมหนึ่งต่อสามครับผม โอ้ต้องบอกว่าลูกนี้ สุดปลายมือจริงครับผมแม่เข้าสามเหลี่ยมแล้วครับผม
เออไม่เป็นไร ไปไปเรื่อยๆเราไปต่ออยู่เรา ให้เป้ยสวย
สวัสดีครับภาคภูมิแตะเข้าขวาดีที่แม่สวยครับนี้ ให้มาที่ศิวัฒน์ศิวัฒน์คืนหลังมาอ้าวแม่ก็เลยนึกว่ายิงประตูตัวเอง วางไกลครับ ให้กับสุวิทย์แม่ติดชนะสอน เอาเอาลุยมาที่สุภวิทย์สุวิทย์สุวิทย์เข้าขวาแม่ลูกนี้แต่แม่ขามันสั้นไปหน่อยลูกนี้ แต่นักสอนมาแย่ทิ้งออกไปได้ครับเป็นลูกคอร์เนอร์ครับของทางพิพัฒนา ไปไปนะครับผมกุลชันเปิดเข้ามาอ้าวแม่ลูกนี้
คนเดียวเป้ย
ศิวัฒน์
เป้ย
ภาคภูมิ
ไปแล้วต้อไปแล้ว
ภาคภูมิแต่เอาด้านขวาเจอกับการครับแม่เบียดมาเคลียร์ออกมาเข้าทางจิตรพัฒน์เข้ากายทีมาที่ศิวัฒน์แม่อยากให้ตั้งป้อมศิวัฒน์ลูกนี้แม่ยังติดบล็อกครับของทางการไว้ เป็นลูกคอร์เนอร์ดีครับ ของทางกิตศิลป์ เปิดเข้ามาเข้าขวามันผ่านหน้าประตูไปครับวันนี้ศิวัฒน์บัวศรี กลับมาที่สุภวิทย์อีกทีหนึ่งสุภสรจิตพัฒน์ พัทรพล ก็ยังเป็นลูกและของทางพิพัฒน์ครับ ปล่อยให้กับทำไมเสียการ การลูกนิชิตเอาไหมครับผมพัดบอลออกไป
ดีนะมันสกัดอย่างนี้นะ
เปิดไปนี้ก็ไม่ดีครับผมเปิดออกไปครับของทางสุภวิทย์ คู่ต่อไปครับสมหานะครับพบกับโรงเรียนวัดบางนาในนะครับผมคู่ต่อไป เตรียมตัวได้เลยนะครับผม
อืม
จิตพัฒน์
ไปเลย
ตามมาที่ธนสร จากกลางจะให้กับศิวัฒน์ตรงนี้ก็ลึกไปครับเข้ามือสามประตู เตะยาวขึ้นมา น่าจะมือยืดมาครับตรงนี้เลยเส้นครับผม ไม่แน่ใจครับสองจังหวะหรือเปล่า ครับเป็นลูกโทษสองจังหวะครับตรงนี้
แม็กเขี่ยให้เป้ยแน่
ใส่แตกซะมั่ง
เป้ยห้าร้อยไว้เป้ยแม่ให้
ใส่แตกตรงนี้ ไม่เหลือหรอก อ๋อโน่นสามเหลี่ยมนั่นแหละสามเหลี่ยมนั่นแหละ โน่นแหละมันสามเหลี่ยมนั่นแหละสามเหลี่ยมนั่นแหละ
เดี๋ยวมาครับเข้าขวายิงมาติดตรงนี้ซ้ำจากซ้ำอีกทีนึงมายังติดผู้เล่นของทางกิตติน เอาว่าครับณัฐกิจได้บอล จิตพัฒน์ จิตพัฒน์ลาตาว่าเปแกมาสวนที่ภาคภูมิภาคภูมิเข้าขวายิงติดการครับตรงนี้ ยังมาช่วยบอกไว้ในทางครับการ
มันพูดนะ
เป็นลูกคอร์เนอร์ครับ ของทางภาคภูมิ สุภวิทย์แม่ลงมาช่วยเกมรับครับผม ภาคภูมิได้เปิดเข้ามาก็ลึกขึ้นมือผู้สาวประตูครับ กว้างเร็วเลยครับวันนี้ ณัฐกิจ
เดี๋ยวได้ได้
โอ้ตรงนี้ลึกไปครับเข้าผู้สาวประตู เปิดยาวขึ้นมา
สวยสวย
เอาบอลลงไว้ไม่ดีครับของทางณัฐกิจ พัฒนพลปล่อยให้กับทางการเปิดเข้ามาโมงลูกนี้แม่ครับผมเช็ดออกไปแม่ดีไม่ตรงกองเขานี้
มองใส่กรอบแล้วแย่อะไร
นะ เออมันเล่นเก่งนะมันไม่เล่นธรรมชาตินะ เออไม่เล่นธรรมชาตินะ
เปิดด้วยสายเบาครับวันนี้เข้าทางของศิวัตร ศิวัตรบอกเพื่อนด้านขวามีภาคภูมิอยู่ครับ
ดูตัวเล็กวิ่งแข่งกับ
เปิดไว้กับภาคภูมิ
ไวมากเลยอ่ะ
ภาคภูมิจับหนึ่งจังหวะ คืนหลังที่ณัฐกิจเนี่ยต้องดึงเข้าซ้ายครับณัฐกิจออกไปที่ภาคภูมิทีนึงด้านขวา ภาคภูมิแม่ดูจังหวะไปนะครับเปิดเข้าทางของกุลชาญกุลชาญออกมาให้กับสุภวิทย์สุภวิทย์สุวิทย์สุวิทย์ดึงมาเข้าขวาสุวิทย์แล้วยิงแม่จะเป่าไปแล้วครับแม่ลูกนี้ครับผม
คู่นี้ค่อยสูสีกันหน่อย
กุลชาญ กุลชาญพลิกมา
อืม
เจอกับณัฐกิจ ณัฐกิจที่บอลทิ้งออกไป
เมื่อวานเล่นเฮฮา
การไม่ลูกนี้ผ่านหน้าประตูออกไป
เอ้า ฮะ จิ้มเหรอ มันเข้าอยู่แต่มันไม่ค่อยสวยไงเวลาเล่นลูกเล่น สอง
ไม่มันวิ่งจริงๆว่ะ
เป็นลูกเล่นของพิพัฒนาครับจากเส้นข้างครับ เปิดเข้าไปอ้าวแม่สุภวิทย์แม่ครับตรงนี้
โอ้
ไม่นึกว่าจะเลยมาครับผมสุภวิทย์ เป็นสิงห์ของเวลานอกครับผม
ตัวใหญ่เลย ไม่กล้าเล่นมันไม่กล้าเล่น
ทำลูกได้แล้วนะ ไม่ปล่อยนะแค่สามหนึ่งเอา ยิงให้มันมันกว่านี้หน่อย ไม่ยิงไม่มันเลย
เกมมันตื้อๆไงทีเนี้ยเกมมันเนี่ยจะไหลไหลไหล
เมื่อวานนี้เฮฮากันน่าดูเลย
เนาะ นะเออ
มาวันนี้มัน
มันตื้อๆอะเมื่อก่อนมันฟอร์มคนละอย่างนะ
มีกองเชียร์เยอะป่ะ
แต่ว่ามันเข้าไปอย่างนี้เขาก็ก็เขาก็จะมอง
ดันมาวันนี้ วันนี้ดันมาไอ้เป้ยคึก
เออใช่ มันคึกคนละคนนะมันไม่ได้คึกพร้อมกันไง
เป็นลายลาย
บอกแล้ว
สิบนาทีสุดท้ายเอาอีกห้าลูก
ไอ้ยะ
เปิดเกมไปครับตอนนี้ครับ อันบุญตัวจริงลงมาแล้วครับทัศนัย โชว์หวังสกอร์ให้ห่างกว่านี้อีกหน่อยครับผม กลับไปที่ทัศนัยใหม่ ไปทางขวาที่ธนสร ทัศนัย
เออดูดิ
ไปที่ณัฐกิจ
ซ้ายขวาเลย
ณัฐกิจ แต่มาที่ชนะสอนด้านขวามีเติมที่ศิวัฒน์แม่ติดกลางคนนี้ยังออกไม่ได้แต่ยังออกไม่ได้ครับให้กับศิวัฒน์อีกทีหนึ่งด้านขวายิงโอ้แม่ลูกนี้เป็นประตูครับตรงนี้ ปัดไปแล้วครับแม่ดูครับผมเข้าประตูข้างหลังไปแล้วครับผม
เข้าได้เหรอ
ถ้ามันเต็มเท้าอ่ะ
ใครยิง
ไม่จิ้มมันเต็มเท้า
โอ้ย
ได้ฟ้าครับพัฒนพล ตอนนี้ก็ ลูกเล่นเซฟี่ครับ จากครึ่งสนามครับ เปิดยาวเข้าไปโอ้แม่สิวัดแม่ตรงนี้จะกระจักรยานอากาศ หรือไปแม่จักรยานมันสูง ขึ้นไม่ไหวครับผม
เมื่อกี้ยังทันได้ถึงลูกมั้ย เมื่อกี้ถึงลูกมั้ย
มิกอุ้มมันดีมิกไม่ต้องมันวิ่งมากเกินไปแล้ว
มันจะรับไปตัวเล็ก
ไปที่การนี้ครับผม
ตัวเล็กฉลาไป
จะเฝ้าดิ
เปิดเข้ามาติดทางทัศนัยเข้าทางของชนะสอน มุมลึกขึ้นมาแม่สวยครับให้กับศิวัฒน์ด้านขวาเติมมาแม่ทั้งขวาทั้งซ้ายเลยครับมาที่ชนะสอนออกมาแม่ลูกนี้เปิดเข้าไปก็ลึกไปถึงหาผู้รักษาประตู วีรวัฒน์ทันไหมครับวันนี้เอาแม่เข้าทางครับ เปิดเข้ามาตอนนี้ก็เก็บผู้เล่นของเตกิจสินครับผม
เอา โอ้ยไม่ใช่โกนะรัก เอามือแปะได้ไง
โดนใบแดงง่ายๆฮะ
ใบแดงนะทำได้ไหม
เฮ้ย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 
วีรวัฒน์ นะครับผมทัศนัย ไปพักครับวันนี้
มันวิ่งไปข้างหลังอย่างนี้แล้วนน
มาออกไปเยอะครับ ครึ่งทางครับ ตอนนี้เลยห้าทีสุดท้ายครับผมในครึ่งเวลาหลัง คู่ไปก็เป็นคู่สุดท้ายครับของในรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับผมสมหายกับบางนาใน ไปที่นัฐกิจ ศิวัฒน์ ศิวัฒน์เข้ากลางครับให้กับทางนัฐกิจทีนี้ออกด้านซ้ายไปชนะสอนชนะสอนเข้าขวายิงไปตรงตัวผู้สาประตู เปิดยาวเลยครับวันนี้สุภวิทย์สุภวิทย์น่ากันลึกไปครับแล้วไปถึงผู้สาประตู ออกมานัฐกิจทีนี้
ชอบมาเบอร์แปดอะขอ
เล่นสวยครับด้านซ้ายเติมมาชนะสอน แต่จับบอลไม่อยู่ครับนี้ชนะสอน
ได้อีกลูก
ขอลายเซ็นเบอร์แปด นี่ค่ะ ตัวเล็กที่สุดในสนามเห็นไหมคะเบอร์แปดเบอร์แปด ดูเทียบกันค่ะ เทียบกันดูในจอ
เบอร์แปดกับเบอร์เก้านะ
น้องวิ่งสู้ฟัดมากเลยค่ะ
วิ่งไปซ้ายไปขวาเลย
บอลก็ทางคุณชาญคุณชาญแต่ออกมาไม่ผ่านทัศนัย
เออแค่แตะแค่
แค่แปะแค่พอประคองเฉย
แตะขาขาแย่
มันก็มีตัวเดียวนะ นั่น
เปิดดูที่ไปให้เอาทางครับของทางกิตศิลป์
มาไปทางนี้
โอ้ย ยิงแต่ละลูกยิงหนักนะ
ใช่นะ
ศิวัฒน์
ยายอ้อยครับ
สุภวิทย์สุภวิทย์ ไม่ผ่านนัฐกิจครับผม ชนะสอน ไปที่ศิวัฒน์ออกที่ชนะสอนนี่ครับด้านขวา แต่ไม่ทันแล้วครับแม่การออกมาเตะทิ้งออกไป
สามนาที โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กลับลูกครับ ขนาดเส้นมามากเลยครับผมก็ลึกไปครับมาเข้าไทยที่สิวัฒน์เข้าขวายิงติดบล็อกอีกครับมาอยู่นี้ของทางสิพิพัฒนา
ตะวันลงแล้วค่ะ
สวัสดีครับของทางพิพัฒนาหมายเลขสิบ จะติดที่อีกได้หรือไม่ครับผมของทางพิพัฒนา เปิดจะมาใหม่ก็จังหวะต้องบอกว่ากิตติสิงห์ครับเป็นประตูแรกครับแม่ที่เสียครับผม
เฮ้ยชัดนะ
โอ้ย
ประจับ
ที
สองนาที
โอ้ยสวย สวยสวย
แซนแซนแล้วแล้วเดี๋ยวแซนไม่ได้ลงลงเร็วเร็ว โอ้ยเปิ้ล
โอ้ว่าแบบฟางจนหมดแรงครับผู้รักษาประตู โอ้ครับผม โอ้มีอะไรกับกรรมการหรือเปล่าครับผม
รีบสิรีบสิแซนบอกรีบสิ จะไม่ได้ลงรีบสิ
อ่านี่จ๋าจ๋าจ๋า
แซนไอ้แซนทางนู้น
สวย
ไปดีครับ
สวย
กลับมาอ้าวโต้กลับมาแล้วครับแม่ของทางคือพิพัฒนาพัฒนาลูกลังเบียดไว้ก่อนแม่ลูกนี้ครับผมอุตส่าห์จะเบียดมาเสียดายครับแม่ลูกนี้ ปล่อยยาวขึ้นไป การนะครับตรงนี้เราครับผม แบบเรื่องใช้ดีครับ เปิดยาวขึ้นมาลึกไปถึงผู้รักษาประตูของทางกฤตศิลป์ ฝั่งซ้ายครับ เห็นตั้งใหม่อ้าวแม่โดนแย่งกันไม่ได้แม่วิรวัฒน์รีบยิงไปนะอ้าวแม่รับเล่นตัวแล้วผู้รักษาประตู
ตะวัน
วีรวัฒน์ครับผมบุญสะอาด
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ครับเป็นอันหมดเวลาครับผมผู้พัฒนาครับผมพลาดให้กับกฤตศิลป์ไปครับด้วยสกอร์สี่